เมื่อวันที่ 2 ธันวาคมที่ผ่านมา พระครูสมุห์สนิทวงศ์ วุฑฒิวังโส ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย เปิดเผยถึงความคืบหน้าการจัดกิจกรรม หยุดใจชนะภัยโควิด หรือ Meditate Against COVID-19 โดยเปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วโลกทำกิจกรรมนั่งสมาธิออนไลน์ ผ่าน 4 ช่องทาง ได้แก่ YouTube Facebook Twitter และ Instagram เริ่มตั้งแต่วันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2563 ถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลา 8 เดือน มียอดนั่งสมาธิรวม 38,020,599 นาที สำหรับกิจกรรมหยุดใจชนะภัยโควิด ทุกท่านสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ง่ายๆ ด้วยการนั่งสมาธิออนไลน์ ตามวิดีโอที่จัดให้ ผ่าน 4 ช่องทางทุกวัน ซึ่งถือว่าเป็นการรักษาระยะห่างทางสังคม หรือ Social Distancing และมีความสำคัญต่อการลดการแพร่ระบาดของโควิด-19 ด้วยการนั่งสมาธิ เมื่อทุกคนมีสติ จิตใจจะเข้มแข็ง ไม่ตื่นตระหนก สามารถแก้ปัญหาต่างๆ ได้ด้วยปัญญา เป็นหลักสากลทุกคนทำได้ ไม่จำกัดศาสนา เชื้อชาติ และเผ่าพันธุ์ โดยกิจกรรมนั่งสมาธิออนไลน์มีทุกวัน ระหว่างเวลา 19 นาฬิกา 30 นาที ถึง 20 นาฬิกา